ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำความรู้จักกันในส่วนของตัว Google Sheet กันนะครับว่า มีการใช้งานยังไง แล้วก็มีคุณสมบัติ ที่ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งการทำงานในส่วนของ Google Sheet เนี่ย ก็ การทำงานก็จะคล้ายกันกับตัว Google Doc หรือว่า Google Slide เลยนะครับ โดยที่ เรา สามารถที่จะ สร้างขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน ก็ไปที่เมนูใหม่ตรงนี้เช่นกันนะครับ จากนั้นเลือก Sheet นะครับ โปรแกรมก็จะเปิดในส่วนของตัว Spreadsheet ใหม่ขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ข้อมูลลงไปนะครับเช่นเดียวกับการใช้ตัว Microsoft Excel เลยนะครับ ก็จะบันทึกไฟล์ไปใน Google Drive ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูการใช้งานก็คล้ายๆกันนะครับก็สามารถที่จะ ใส่ รายละเอียดนะครับในเรื่องของการจัดรูปแบบของตัว เซลล์ของเรา ตัวอักษรอะไรพวกนี้ เมนูที่จะแนะนำในส่วนของ Google Sheet นะครับก็ จะอยู่ในตัวของส่วนเสริมนะครับซึ่งจะมีส่วนเสริมให้เราเลือกใช้ เยอะแยะมากมายเลยตรงนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ กดนะครับ กดดาวน์โหลดส่วนเสริมตรงนี้ ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งในส่วนของส่วนเสริมตรงนี้นะครับสำหรับตัว Google เอกสารหรือ Google Slide ก็มีเช่นเดียวกันนะครับเราสามารถที่จะ ดาวน์โหลดส่วนเสริม มาใช้ได้เหมือนกันนะครับทั้งสามตัวเลยนะครับ อ่าเนี่ยก็จะมีส่วนเสริมให้เราเลือกใช้ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะ แนะนำให้สักตัวหนึ่งนะครับก็ในส่วนของ ตัวสร้าง คิว อาร์ Code นะครับโดยใช้ตัว Google Sheet ตรงนี้นะครับ คิว อาร์ Code ที่สร้างนะครับก็จะไปสร้างไว้ในตัว Google เอกสารตรงนี้ ซึ่งเราก็สามารถที่จะปริ้นออกไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อนำไปใช้ในการเช็คชื่อนักเรียนนะครับ ส่วนไฟล์นี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ที่เอาไว้เก็บข้อมูลการเช็คชื่อการเข้าเรียนนะครับของนักเรียน ซึ่งเราสามารถที่จะสร้างชีตเพิ่มตรงนี้นะครับเข้ามาได้ ก็กด เพิ่มตรงนี้นะครับ การทำงานคล้ายกันเลยครับกับตัว Excel เราก็สามารถที่จะใช้ ฟังก์ชันนะครับได้เช่นเดียวกันนะครับอ่านี่ก็เป็นฟังก์ชันสรุปการเข้าเรียนจากการเช็คชื่อตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู การใช้งานส่วนเสริมนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดติดตั้งตัวส่วนเสริมมาแล้วนะครับ ตัว ส่วนเสริมก็จะมาอยู่ที่เมนูส่วนเสริมตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองสร้าง คิว อาร์ Code นะครับ เราก็ไปส่วนเสริมจากนั้นเลือก คิว อาร์ Code แล้วก็กด Open ขึ้นมา จะสร้างเป็น คิว อาร์ Code หรือ ไอ ดี Card อันนี้แล้วแต่นะครับ อ่านี่ก็เป็นคุณสมบัติของส่วนเสริมแล้วแต่เราเลือก เดี๋ยวจะทดลองสร้าง คิว อาร์ ตรงนี้นะครับ จะเซฟเอกสารไหมก็ติ๊กตรงนี้ติ๊กได้เลยนะครับ สามารถติ๊กได้ตามคุณสมบัติของตัวโปรแกรมเสริมในแต่ละตัวที่เราดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับจากนั้นคลิก Generate ตรงนี้นะครับ ก็รอโปรแกรมทำงานนะครับจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ สร้างเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเปิด คลิกปุ่ม Open Document ตรงนี้นะครับเพื่อเปิด ในส่วนของตัว Google เอกสารนะครับ ที่ตัวโปรแกรมสร้างเป็น คิว อาร์ มาให้นะครับ หรือเราจะไปยัง Open Folder ที่จะเก็บอยู่นะครับข้อมูลต่างๆนะครับก็จะไปถูกจัดเก็บ อยู่ในไดรฟ์ของเรานั่นเองนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวการใช้งาน Google Sheet ซึ่งเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายนะครับ หรือทำงานร่วมกันกับตัว ส่วนเสริม ที่มีการพัฒนามาให้ค่อนข้าง เยอะนะครับ ที่จะเอามาประยุกต์ใช้ ที่เหมาะสมกับความต้องการ ซึ่งในตัว Google Doc ก็เช่นกันนะครับ ก็ มีเช่นกันนะครับ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ Google Slide ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะงั้น เราจะเลือกใช้ส่วนเสริมตัวไหนมาใช้ก็อยู่ที่ความต้องการของคุณครูนะครับ